มาครับทุกคนวันนี้ก็ พาทุกคนนะครับมาอยู่กับฟอร์ดห้าพันอาจารย์หลงกันอีกแล้วนะ วันนี้ภารกิจยกล่องปลูกมันสำปะหลังนะแปลงนี้ ครั้งก่อนนะติดผานเจ็ดมาลบล่องนะ ลบล่องลงวันนี้นะติดผานยกมาเพื่อจะยกล่อง อีกครั้งหนึ่งนะเตรียมปลูกมันสำปะหลังนะ กับฟอร์ดห้าพันอาจารย์หลงนะครับ อืมช่วงนี้ หน้าปลูกมันนะบาง แปลงนะก็ทยอยขุดกันแล้วนะครับเพราะว่าเตรียมที่จะปลูก ให้ทันในช่วงนี้นะเพราะว่า ถ้าช้ากว่านี้นะ ดินก็จะแห้ง นี่นะแปลงนี้ก็ ถือว่าดินสวยงามเลยนะ แล้วนะครับ ไถเสร็จยกล่องเลยนะ ถือว่าล่องขึ้นสวยงามเลยนะแปลงนี้ ความตรงนี่ก็โอเคเลยนะ ยกล่องดินแบบนี้นะสำหรับอาจารย์หลงก็ถือว่าค่อนข้างที่สบายเลยนะ นี่นะครับ ดินขึ้นร่องสวยงามนะ เนื้อที่ตรงนี้ก็ประมาณห้าไร่นะ ที่ เตรียม จะยกร่องปลูกมันสำปะหลังนะ